หลบสปอยวันนี้นะครับ กับ 10 อันดับภาพยนตร์ที่ผมชอบที่สุดในปี 2023
Take it easy, baby. Your head and lay that thing on me. I better come on, come on, come on, come on. Give it to me now, baby.
อันดับ 10 Maestro ด้วยการแสดงของสองนักแสดงนำ ดนตรีเพราะๆ มุมกล้องสวยๆ เป็นหนึ่งในเรื่องที่ทำออกมาได้เนียบมาก ถูกจริตผมสุดๆ อันดับ 9 The Creator หลายคนอาจจะแปลกใจ แต่ส่วนตัวผมชอบหนังไซไฟนะครับ แล้วเรื่องนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังในการสร้างสรรค์บรรยากาศ โลกที่มนุษย์ใช้ชีวิตร่วมกับ AI แถมถ่ายทำในประเทศไทยด้วย อันดับ 8 John Wick Chapter 4 โคตรมันที่สุดของหนังแอคชั่นในปีนี้แล้วครับ เคียนูรีฟส์เท่เหมือนเดิม แล้วภาคนี้แต่ละฉากคือสุดๆ โดยเฉพาะตรงอาร์คเดอะทริยงนะครับ ที่รถเยอะๆ กับฉากขึ้นบันได น่าจะเป็นที่จดจำไปอีกนานเลยทีเดียว อันดับ 7 Talk to Me อาจจะไม่ได้น่ากลัวที่สุด แต่เป็นหนังผีที่ทำออกมาได้มีสไตล์และไม่จำเจ ฉากที่พีคๆก็ทำออกมาได้น่าอึดอัดจริงๆ ที่สำคัญยังเป็นผลงานเรื่องแรกของสองพี่น้องยูทูบเบอร์อีกต่างหาก อันดับ 6 Guardians of the Galaxy Volume 3 ในปีที่หนังซูเปอร์ฮีโร่พากันเจ๊งเป็นแถว เจมส์กันหัวเรือใหญ่คนใหม่ของ DCU ปิดฉากไตรภาคฮีโร่พิทักษ์จักรวาลของ Marvel ได้อย่างสวยงาม แอบซึ้งจนน้ำตาปริ่มๆเหมือนกัน อันดับ 5 Killers of the Flower Moon เป็น 3 ชั่วโมงครึ่งที่ผ่านไปเร็วที่สุดของปีนี้เลย มาร์ติน สกอร์เซซี ลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ โรเบิร์ต เดนิโร พูดมาแค่ 3 ชื่อก็แทบไม่ต้องบรรยายสรรพคุณแล้วนะครับ This is cinema ของแท้เลย อันดับ 4 Air ถึงจะจบไม่สวยในบทแบทแมนนะครับ แต่ผลงานกำกับของเบน อัฟเฟล็กยังไว้ใจได้เสมอ จากใจคนเล่นกีฬา การที่เราได้เห็นเบื้องลึกเบื้องหลังของหนึ่งในแบรนด์รองเท้าที่เป็นที่นิยมที่สุดในโลก ดูแล้วรู้สึกมีไฟในการตื่นเช้าไปทำตามความฝันของตัวเองจริงๆนะครับ อันดับ 3 Anatomy of a Fall ในแง่ของบทหนังเรื่องนี้ทำได้เนียนตาแล้วก็ละเอียดยิบมากๆ เป็นบทสนทนาที่ถกเถียงกันเกือบทั้งเรื่องนะครับ แถมพาให้เราคิดตามกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ดีมากๆ ใครที่ชอบแนวสอบสวนคดี Courtroom Drama เนี่ยไม่ควรพลาด อันดับ 2 Oppenheimer โดดเด่นกว่าเรื่องอื่นมากๆ ทั้งแสงสีเสียง เหมือนโดนมนต์สะกดนะครับตอนอยู่ในโรง พอดูจบเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โห เป็นเรื่องที่ให้ประสบการณ์ที่แตกต่างจริงๆ คริสโตเฟอร์โนแลนกลับมาครั้งนี้นะครับ พร้อมที่จะท้าชิงรางวัลทุกสาขาในเวทีใหญ่แน่นอน อันดับ 1 Spider-Man Across the Spider-Verse ภาคแรกว่าดีแล้ว ภาคนี้ดีกว่าอีก Pacing ที่รวดเร็ว sound ประกอบ แอนิเมชันที่มีสไตล์สำหรับผมคือไร้ที่ติเลย แล้วด้วยความที่เป็นการ์ตูนหนังมันสามารถออกนอกกรอบได้มากกว่า Live Action แน่นอน ซึ่งนั่นคือข้อได้เปรียบนะครับ สิ่งที่ไม่ชอบอย่างเดียวคืออยากดูภาค 3 ไวๆ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างครับ ชอบเรื่องไหนมากที่สุดในปีนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องหลบสปอยด้วย ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมช่องหลบสปอยในปีที่ผ่านมานะครับ ก็ถือโอกาสนี้ขออวยพรปีใหม่ให้ทุกคน มีความสุขสมหวังกับปี 2024 ที่จะมาถึง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับหลบสปอย
Come on, sexy mama, you're just the way I want you to be.